ดีโอสยามนี่เป็นห้างเก่าแก่มาก แล้วแถวเนี้ยมีของอร่อยอร่อยเยอะเลยโดยเฉพาะ เวลามาแล้วมันจะหาที่จอดรถไม่ได้พอดีวันนี้มาธุระตรงนี้ก็ มีโอกาสได้จอดรถที่ดีโอสยามนะฮะแล้วไหนๆมาแล้วระหว่างทางนะเราก็จะผ่าน ขาหมูอีกร้านหนึ่งนะฮะขาหมูที่อยู่ใน ในใกล้ๆตรงข้ามกับดีโอสยามเราเนี่ยครับ เป็นขาหมูที่อร่อยมากอีกหนึ่งร้านเลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเดี๋ยวพี่หมูพาไปกินแล้วกัน นะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะไหนๆมาแล้วก็วันนี้ก็ต้องยอมอ้วนหน่อยละครับ เพราะมันมาลำบาก นี่ครับขาหมูร้านเก่าแก่นะฮะ โค้ว จั้วฮวด มาง่ายครับเรามาจอดรถที่ดีโอสยามนะฮะ จากนั้นเราก็เดินข้ามถนนไป นะฮะเดินข้ามถนน เดินข้ามถนนมาเนี่ยฮะแล้วก็เข้าซอยถนน พีระพงษ์เนี่ยครับผม นี่ฮะเข้าซอยพีระพงษ์ นะ ร้านขาหมูจะอยู่ขวามือเลยครับ